เงินส่วนต่างหายไปไหนแล้วคะคุณไพ
ฉันจะไปรู้ได้ไงล่ะเพราะก็อาจจะลงกันผิดก็ได้อะไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลย
แปลกสิคะ เพราะว่าจำนวนเงินที่หายออกไปจากบัญชีของทางร้านเนี่ย มันดันเข้าไปในบัญชีของคุณไพพอดีเลย
เอ๊ะ มันจะมากเกินไปแล้วนะแกไปเอาข้อมูลในบัญชีฉันมาได้ไงอะ
ฉันจะไปเอามาทางไหนมันก็เรื่องของฉันแต่ถ้าเธอไม่ได้ทำอะไรผิดก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องกลัวอะไรเลยนี่
ที่แก
นี่พอได้ละ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นามาดูแลร้านอาหารแทนประภัย
พี่จรัญ ทำแบบนี้กับไพไม่ได้นะคะ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะฮะ นี่หลักฐานเนี่ยมันชัดเจนอยู่อย่างนี้ฮะพี่ไม่ลงโทษข้อหายักยอกเงินก็ดีเท่าไหร่ละ
แต่ไพเป็นเมียพี่นะ
เมียแล้วโกงผัวได้งั้นเหรอ
พี่จรัญไปพักผ่อนก่อนไหมคะ ค่อยๆเดิน
แกจะเอายังไงกับฉันฮะนางนา
จะมาหาเรื่องอะไรอีก ระวังเถอะนะ พี่จรัญคงจะไม่ให้ฉันดูแลแค่ร้านอาหารกับสปาแต่คงจะให้ฉันดูแลเรือนชฎานางทั้งหมด
พี่จรัญจะรู้ได้ไงถ้าแกไม่ฟ้องอ่ะ
ก็แล้วทำไมฉันจะต้องไม่ฟ้องด้วยล่ะ โง่หรือเปล่า
นา
เอออีไผ่
น้อยที่ผ่านมาเนี่ยทำเป็นซื่อๆเหนียมๆฉันว่าแล้ว แกน่ะมันร้ายไม่งั้นไม่แย่งพี่จรัญไปหรอกแต่น่าเสียดายนะที่เป็นได้แค่เมียน้อย
ถ้าฉันเป็นเมียน้อยแล้วแกเป็นอะไรเหรออ๋อฉันก็ต้องยอมแพ้แกเนาะ เพราะฉันเป็นเมียน้อยแค่พี่จรัญคนเดียว ส่วนแกเนี่ย มีผัวทีไรก็เป็นได้แค่เมียน้อยเขาทุกที น่าสงสารจังเลยอะ เข้ามาสิ ถ้ากล้าก็เข้ามา ทำงานต่อไปเถอะ
แท้จริงเธอไม่เคยผูกพันแท้จริงเธอมันใจร้ายกว่า พริบตาเกือบสิ้น